งัวพร้อมทั้งสองตัวนะครับงัวพร้อมทั้งสองตัวนะ
หัวต่อหัวต่อเข้าได้แก่ทุกกรณีครับหัวต่อหัวต่อเข้าได้แก่ทุกกรณีครับ
งัวโตนะครับงัวโตนะครับนะ แดงเต้นเต้นเวียนเอาไป
แดงดึงเข้าไปแดงดึงเข้าไป
แดงจี้ไป
แดงดึงเข้าไป แดงเดินไปแดงเดินไปแดงเดินไป
อัดเข้าไปนะครับเดินนะเดินจี้นะเดินหน้าเลยนะ
แดงเดินอัดเดินชนไป
คู่ที่สามนะครับฝ่ายแดงนี่ เสือไฟแดงนะครับฝ่ายโคเพชรผาพึ่งจังหวัดตากนะ
น้ำมันต้อยมาน้ำมันต้อยไปเรื่อยๆน้ำมันต้อยไปเรื่อยๆครับ
ฝ่ายน้ำเงินนี่โคโนดหลังแดงหูร้ายนะครับฝ่ายโคโกอินเตอร์สุโขทัยนะ ชิงกันสองแสนนะครับคุณชิงกันสองแสนนะ
น้ำมันลูกเตะน้ำมันลูกเตะนะครับน้ำมันอยู่ปักตูปักตูบนน้ำมันอยู่ปักตูบนนะครับสมาชิกไก่โกโกอินเตอร์ก็ แดงยกไปแดงยกไป น้ำท่อน้ำท่อน้ำท่อน้ำมันกราบแล้ว
ดำจุกนะดำจุกนะดำจุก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 
น้ำมันจุกแล้วนะน้ำมันจุกแล้วน้ำมันจุกแล้ว ดำจุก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  ท่อได้ไหมท่อได้ท่อได้ท่อยกท่อท่อดำท่อดำท่อดำท่อ
ไอ้ ดำไอ้ดำท่อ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 
ดำท่อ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 ไม่พ้นกับไม่พ้นไม่ไป
ดำท่อ
เก็บแรงเก็บแรงเก็บแรงหน่วยยังมีแรงเลยแรงหวานหน่วยยังมีแรงอยู่เลย
แดงนี่บักหัวข้างเลยนะบักหัวข้างเลยนะครับ ทำหูร้ายแดงเสือไฟแดงนะครับ
ราคาอยู่ดำราคาอยู่ดำ
สุโขทัยครับตากนะชิงกันสองแสนนะครับคุณนี้ชิงกันสองแสนนะ
แดงจี้ไปแดงจี้ไปแดงท่อแดงท่อ
จีไปแดงจีไป จุกแดงจุก แดงจุกได้แดงอยู่ข้างแนวข้างแนวข้าง แดงเข้าข้างแดงอัดไปแดงอัดไป
แดงพลักไปแดงพลักไปแดงพลักไปพลักไปพลักไป
รัวนะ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 ไอ้ดำวานนะไอ้ดำรอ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 
แดงพลักไปแดงพลักไปพลักไปดำท่อดำท่อดำท่อ ดำท่อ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 
ดำรอโอ้ย
ดำท่อดำยกแล้วครับดำท่อ
เข้าต่อครับ
ท่อว่าต่อเข้าไหมครับ
แดงนี่บักหัวข้างเลยนะสมาชิกนะ
ท่อว่าต่อเข้าไหมครับ ท่อว่าต่อเข้าไหมไม่ยอมที่ไม่ยอมที่ครับสมาชิกไม่ผ่อนไม่ผ่อนไม่ผ่อน
เล่นท่าพิสดารนะตัวแดงนะ นี่มาทีบหน้ามันก่อน นี่มาตีลังกาทีมนะสมาชิกนะ
ดำเดินมาดำดันมาแดงนั้นมาแดงนั้นมาแดงนั้นมา
แดงกันไป หัวเรือเรือได้ ล่มได้นะครับ โดนทอข้างไปสองที่บักหัวเลยนะตัวแดงบักหัวข้างเลยนะครับ ดำต่อนะดำต่อนะดำต่อนะเฮ้ยแดงกันมาแดงนอนไปแดงครบไปแดงครบไป
แดงไม่กลัว แดงท่อแดงท่อแดงก้ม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 
แดงครบไป
แดงก้มแดงก้มแดงก้ม
เข้าครบนะครับ
น้ำมันเวียนมาน้ำมันเวียนมา แดงไม่กลัวนะครับสมาชิกถ้ากลัวไปเร็วเลยเจ๊
แดงอัดไป แดงท่อแดงท่อ
แดงต่อแดงต่อแดงต่อเฮ้ยแดงต่อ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 
ไอ้ดำยกไปดำท่อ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 ดำยัดรัวไปแล้ว
ดำต่อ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  ดำยับรัว ยับรัว
ยัดรัวไปแล้ว
ออกมาได้เต้ออกมาได้เต้ออกมาได้ดำต่อดำต่อดำยกดำเรือ
มากลัวนะแดงนี่มากลัวข้างเลยนะตัวแดงนะ
ดำต่อ ไม่กลัวก็ไม่กลัวแดงก็ไม่กลัวกับสมาชิก
บังได้บังนะสมาชิกบังได้บังนะ
ไม่กลัวไม่กลัวไม่กลัว
มากลัวข้างเลยนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแดงอัดมา
ก็บอกว่าตรงได้แล้ว
แดงพักกันมาแดงพักกันมาแดงพักกันมา
แดงหยิบเดิน แดงดันมาแดงดันมา
คัดใจได้นะตัวดำนะขอเปิ้ลมาไปมดเองนะดำกอดไว้ดำกอดไว้
ดำต่อดำกับดำก้ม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 
ดำกอดไว้
ราคาเช่นอยากลงขึ้นมามั่งนะครับเช่นอยากลงขึ้นมามั่งแล้ว ราคาอยู่เด้งราคาอยู่เก่ง ไอ้ราคาอยู่ดำนะครับราคาอยู่ดำ ดำต่อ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  เช่นอยากลงกันมั่งเช่นอยากลงมามั่งครับ
ดำต่อหน้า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  แดงถือขอบนไว้นะครับไอ้ดำกอดไว้ดำกอดไว้
ดำกอดดำกอด
ดำกอด
ดำกอดดำก้ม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 ดำต่อดำต่อดำต่อ
ดำมาข้างหน้าดำคมไว้ดำคมดำท่อ ดำจะท่อดำจะท่อดำจะท่อดำท่อดำท่อดำท่อ
ดำต่อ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 
ดำท่อดำท่อโอ้แดงนี่บอกกลัวเลยนะสมาชิกนะ
ดำต่อ ไม่กลัวไม่กลัวว่าตรงไหนแล้วครับสมาชิก
ไม่กลัว แดงพักกันมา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 แดงจอนขึ้นมา
ไม่กลัว แดงต่อแดงต่อแดงชกมาแดงชกมา
แดงจุกมาเลยนะแดงจุกมาเลยนะไอ้ดำควานมาไอ้ดำท่อดำท่อดำท่อ
แดงชกแดงชกแดงชก ดำต่อดำต่อดำต่อพอแล้วสิเก้ารอบแล้วเก้ารอบแล้ว
เลี้ยวเข้ามาวอโต้ครับครับมาวอโต้ โอ
ไม่กลัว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 
้สมาชิกเออ บอกมิกนักการเลยนะตัวแดงนี่ดีดข้างไว้
เจ้าหัวโรคเลยครับเจ้าหัวบังแล้วเจ้าหัวบังเจ้าหัวตัวดำบังแล้วสมาชิก
ดีดข้างมานะดีดข้างมานะ
เจ้าหัวตัวดำบังแล้ว เป็น
ดำถือขบวนนะตัวดำถือขบวนนะครับ ตัวแดงเพชรผาพึ่งนะครับ
ต่อเรียวไม่พยายามหัวขึ้นบังเลยสมาชิก
ตัวดำนี่ โกอินเตอร์นะครับ ดำต่อเพลงนะดำต่อเพลงนะดำต่อเพลงนะ
อย่าให้เขารุดดำต่อเพ่งแดงอย่าหนานะสมาชิกนะ
พลิก
ไว้มันติดทุกคนใส่คือแล้ว
พลิกไปสองตัวนะพลิกไปสองคู่นะครับ แดงเดือกบนไว้หัวเรือเรือระวังนะล่มได้นะครับ ไอ้ดำก่อนไว้ดำมากมา แดงอยู่บนนะแดงอยู่บน
แดงตื้อเข้าดันมา แดงตื้อเข้าดันมาแดงตื้อเข้าดันมาแดงเข้าดันมาแดงดันมา
ไอ้ดำทิ้งไป
ดำต่อดำต่อดำต่อแล้ว
ดำต่อ ดำจุกแดงวิ่งไว้แดงวิ่งไว้ไอ้แดงดำยกดำยกดำยก
ดำยกดำยกดำยก ดำยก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 ดำต่อแล้วโรคแล้วโรคแล้วก้าวลำไม่
ดำยกดำยกดำรอดำรอดำรอ เฮ้ยเอาแล้ว
ไม่เอาแล้ว ดำได้ไม่เดียวดำได้ไม่เดียวดำได้ไม่เดียว
ดำได้มาเดียวนะดำได้มาเดียวนะต้านมาอยู่นะต้านมาอยู่นะ
ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว
โอ้แข็งแรงนะตัวดำนะแข็งแรงนะ
เย่เกินเย่เกิน ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว
จุกนะจุกนะ
เก็ตค่ากันเก็ตค่ากันนะวะจิ
จุกนะจุกนะ
นี่กับปินนะครับกับปินนะติดแล้วครับคำติดแล้วก้าวไม่ก้าวไม่รู้นะครับ
คำแดงไว้นะคำแดงไว้นะครับ
ยังไม่ต่อว่าต่อเขานะครับไม่ต่อว่าต่อเขาที่ หน้าไม่โหเลยหน้าไม่โหเลย
อ่า
ไม่น่าจะมีปัญหาครับดำรอจู้ดำรอจู้
น่าจะมีปัญหานะครับ ผ่านเนี่ย ลงไปครึ่งแล้วนะ
ไม่เอาแล้วครับไม่เอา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 
อ่ามันน่าจะมีปัญหาครับมันน่าจะมีปัญหานะยอมแล้วยอมแล้วยอมแล้ว
เหนื่อยหน่อยไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วดำจะนะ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 
ดำชนะดำชนะดำชนะ โคโนดหลังแดงนะครับหูร้ายนะฝ่ายโคโกอินเตอร์นะครับเป็นฝ่ายชนะนะ
ตัวดำตัวตัวตัวดำมันกล่าวไอ้เจ้ามัน
แปด นาทีแปดนาที
บังนะว่าจิกบังไอ้หน่วยตะกิดจังหวะต่อพ้น ไม่บังตัวไม่พ้นอยู่
แปดนาทีนะแปดนาทีนะ